สบายด
พี่น้อง
ีพ่อแม่พี่น้องสบายดีเด้อ เอฟ ซี เบิร์ทุกคน
เออมื้อนี้ก็มีอัน นั่นเนาะ มีเพิ่นช่วยเรือมาว่าศาสตร์ ศาสตร์มัน
สาว Pang กำลังสิมุ่งหน้าไปเฮือนป้านวนพี่น้อง
ศาสตร์มันเนาะศาสตร์
ป้านวล ป้านวลน้องปก อันเคสนี่ก็แต่ด้นแล้วเนาะพี่น้องเนาะก็คือน้องเก็บทางจังหวัดอุดรเนาะ เพิ่นอัน ผากเงินมาแต่โดนเลย ให้มาซื้อสาดหรือเสื่อเสื่อน้ำมันเนาะให้เฮือนป้านวล แต่ก็บ่มีเวลาได้ขึ้นอันจังหวัดเนาะพี่น้อง ไปมอบสาด
เอาศาสตร์อาหารในนวล
บ่มีเวลาได้ขึ้นอันจังหวัดสะหวันนะเขตเนาะพี่น้องเมื่อวานนี้ก็ได้มีโอกาสเวลาเนาะไปหาเอาไว้ผัดกันเลย เหมาะเจาะเข้าตลาดซื้อมาเลย อยู่ในปักซองนี่ก็มีคือกันเนาะพี่น้องแต่มัน มันมีสีอันน้องเก็บเพิ่นบ่มักเนาะพี่น้อง อันเพิ่นก็เลือกสีอีกได้ ต้องเอาอันเพิ่นมัก อ่าสีอยู่ปักซองมีสีแดงสีชมพูสี เหลืองสีเขียว มีเบิดอยากคู่สีเพิ่นแหล้วเนาะพี่น้องแต่แต่เพิ่นบ่มัก เพิ่นมักสีหยังน้อสีหยังก็ไปเบิ่งนำกันอยู่เฮือนป้านวลเนาะ อยู่เฮือนอยู่ที่เนาะ
บ้านเลย อ้าวถึงแล้วถึงแล้ว
ป้านวล
ฮัลโหล
อยู่เฮือนอยู่บ่
มาเด้อมาเด้อ นะอ้าวเฮ็ดยัง
กินข้าว อื
เปิดเข้าไปพอติดดึบโลก
ม
มันตึงมันตึง
ปกเปกอยู่อยู่บ่
ใช้ตะโปก ตะโปกตะโปกเด้
ฮะ อยู่บ่
อยู่ละมานี่นี่ห้องมานี่ ห้องคนมาเลย
เอิ้นปกเปกมาดูเนาะอะไร น้องเก็บแห้งน้ำไหลอยู่ มือได้เด้สิได้เสือได้สาดไว้ให้น้องปกเปกแต่พันนะ ปกเป็กอยู่ไสซะ ฮ้อนๆลมๆจังแนวใด ลมๆบัดฮ้อนๆ
ลม ลมพายุอีกคือเก่า
มื้อเช้านี้เจ้าพาเอื้อยลงมาหอดหัวเยอะ
บ่เพิ่น มาฮอดแต่นี้
เออ อืมควัน
เศร้าไปหดเลยเด้
พุ่น
หดหนทางโอ้ เห็นไหม
ไปนำน้องอันปกเป็กเนาะ อัน ไวๆเนี่ยเด้อเอื้อยสิพาไปทางใหม่
อืม โอ้ยเพิ่นสิก้าวลงบันไดแต่ละขั้นได้
สบายดี
อ่านงสินอ่ะ
เอาสบายดีลูกสบายดี
อืม
สบายดี
จักเป็นหยัง เห็นนี่ เห็นหยังบอกเห็นผู้ใหญ่ เห็นผู้ใหญ่ละงงยะบ่ได้
อืมยาน
มานี่มา มาซอยอืมเพิ่นพูดสบายดีเพิ่นก่อน
สบายดี
สบายดี อืมของอ้ายน่ะเนาะ
อ่ะเข้าไปในเฮือนจังอ่าไปนั่ง หับกันดีๆแล้วก็ กล่าวคำขอบคุณหรือว่าขอบใจ
นี่วางนี่แหละ
น้องเนาะ
ตามมาก็ได้
อืม
หาค่อยเอาไปถูก
โอ้บ่ต้องปัดดอกอ่ะคอยสิพาออกไป อัน เป็นของน้องเก็บทางจังหวัดอุดรเนาะอันน้องเก็บ เพิ่นเคยซอยอัน น้องโปกอยู่ตีจำได้อยู่ตี จำได้เนาะเป็นปลาทมปลาทูก็มาส่งตลอด
ก็ได้
แต่ก่อนก็แต่ช่วงน้ำหน้าก็ซื้อหมวกซื้อส่งเสื้อให้อันเนี้ยปกเป็กเนาะ
ได้
แล้วก็มีเสื้อน้ำมันสีหยังอ้ายเพิ่นมักนะอวยสีเพิ่นมาดูเพิ่นเลือกเพิ่นอยากได้สีน้ำเงินเพิ่นอันนี้เด้พี่น้อง
สีน้ำเงิน
เนี่ยสีน้ำเงินเพิ่นอยากได้สีนี้
อืมเอองามเนาะ งามแหละนี่สะพอ
สีหยังเพิ่นก็บ่เอาเพิ่นอยากได้สีน้ำเงินเพิ่นนะ
ดอกกุหลาบบานบ่
ใช้เวลาเกือบเดือนได้นี่เพื่อเพื่อที่ได้ขึ้นสวรรค์เขตเนาะเพราะว่าอยู่ปักซองมันบ่มีสีนี่ อ่ากะคำอ่ากล่าวคำขอบใจทางน้องเก็บเนาะ
ใจอ้ายเก็บเด้อที่ซื้อสาดให้
คันน้องปกว่านะขอบคุณน้องอายเป็นอายเลย ขอบคุณอาย
ขอบคุณอ้ายเก็บเด้อที่ซื้อสาดยางมาให้
สาดยาง
ก็ขอบคุณน้องเกดที่ช่วยเหลือซื้อสายยางมาให้แม่นวล และขอให้เจ้าอันสุขภาพเข้มแข็ง ให้เจ้ามีแต่ความสุขความเจริญรุ่งเรือง
โดยสาธุ อ้าวบัตรบัตรปูสาวแพงจะสิมาอัปเดตเทื่อหนึ่งเนาะ
โดย
ว่ามัน มันสิได้ หลายซำใดแล้วก็สิงามซำใดเนาะพี่น้อง
โดย
เดี๋ยว สาว แพงกลับมาแต่ธุระเนาะหรือว่ากลับมาแต่ทั่วก่อนเนาะพี่น้องจะสิมาอัปเดตให้เบิ่งอีกเทื่อเนาะ เพราะว่า
โดย
สาว แพงก็สิบ่ได้อยู่เนาะก็สิพัดผ่าน เอื้อยเนาะ หรือว่าเอื้อยผ้านะเอื้อยผ้าเที่ยวซะเนาะ เอื้อยพัดผ้าเที่ยวซะ ถ้าโดดสิว่าสาว แพงผ้าเที่ยวบัด มันบ่แม่นได้นี่ไปนำกันก็เลยเอื้อยพัดผ้าเที่ยวซะ
โดย
<laughs> อ่า แต่สิได้เดินทางเมื่อเนาะพี่น้องเนาะบัดนี้
โดยก็ขอบพระคุณหลายๆ
เบิ่งครอบครัว โดยโดย
มีแต่ก็โอ้ยปวดปวดเอาขอบพระคุณเพิ่นสาธุลูกสาธุ
ขอบคุณอ้ายเด้อ
นั่น
ถึกเลขสามตัวอีกนะแม่เนาะ <laughs> เพราะว่าเพิ่นก็น้องเกียบนี่ก็ทยอยทยอยซอยเรือ ทยอยทำบุญเนาะ
โดย
เป็นของอยู่ของกิน
โดยเป็นของอยู่ของกินบ่ก็ช่วยเหลือทุกอย่าง
อ่า แมน เป็นของอยู่ของกิน
บ่จักปลาทูบ่จักอัน
ข้าวต้มขนมแล้ว
อันขนมขนมเพิ่นมาซอย
อืม
ได้กินตลอดขอขอบพระคุณหลายๆเจ้ามีแต่ความสุขความเจริญรุ่งเรืองมีแต่เจ้าหังเจ้ามี
อ่า
แต่ธรรมะค่ะขึ้น
โดย สาธุแล้วเนาะ อ้าวชีก ชีก อ่ะถ้าแพงกับสิเมื่อก่อนเนาะพี่น้องเนาะ เคยเถ่าเพิ่นมีโอกาสได้มาน้ำเมียได้อมื้อนี้
ตอนนี้ก็เดินทางกลับพี่น้อง
เฮ้ย
ฮะ
มีโอกาสได้มาน้ำเมียนะจ๊ะมื้อนี้เนาะ
อืม
โชคดีหลายเนาะ
หาหาเวลายากพี่น้องเอ้ย
อยากมาน้ำยุ
นี่ นี่ทางนี้ก็
เฮ้ย
ฮะ
อยากมาน้ำยุ
ว่าพามาเลยก็มา
<laughs> อยากไปน้ำอยู่วะ
ว่าพาไปแล้วก็ไปไปทางไหนก็ไปนะเดี๋ยวนี้ถ้ามีเมียไปนำก็ว่าเออ
<laughs> เดี๋ยวเมียสิเอาไปน้ำเสมอ กูแหละ
เดี๋ยวเบิ่งทางนั้นเห็นระบ่าวจักเพิ่นเฮ็ดหยัง
เมื่อนี้ก็สิ พาเอื้อยเพิ่นทั่วแถวบ้านนอกก่อนเนาะพี่น้องเนาะ ทั่วแถวบ้านนอกก่อน
ทั่วอันแถวซ้ายเนาะ มีซ้ายล็อก ขอพี่ยมอยู่เด้อพ่อ
โอ้ยอยากสบ
โอ้ยหล่า บอสมักกินยังนี่
มักยมตำดอก
ของเฮานั่นปีหน้าสิได้กินอยู่บ่เนาะ
ยังปลูกปีหนึ่งหมดแล้วเฮ้ย ปีหนึ่งสองปีเด้อพ่อ
ยมหวาน
หวานอยู่ปะ
หน่อย ฝาดฝาดสมๆนิดนึง
กลับมาบ้านมาหอเทือนพี่น้องพากันนั่งถ่ากัน
สบายดีพี่น้อง
บอกกลับ กลับมาแล้ว แม่นางลิง
ขี่สำนีก็พอใจ
พอหอดพอลง พากันลงมา
เอามาฮอนี่ก็สิขอจบคลิปก่อนพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์เด้อสบายดีรอชมคลิปนะ